น้ำมันแพงขับยังไงให้ประหยัดมาดูคลิปนี้ครับ เติมลมยางเติมยังไงให้ประหยัดน้ำมันเกี่ยวกันไหมเกี่ยวครับเมื่อยางอ่อนเราคงเคยขี่จักรยานกันถ้าเกิดยางอ่อนเราจะใช้พลังงานในการปั่นเยอะแต่ถ้าเกิดยางตึงๆยางที่แน่นๆเราใช้พลังงานในการปั่นน้อยรถยนต์ก็เหมือนกันถ้ายางตึงหรือแข็งแข็งกว่า standard นิดหน่อย3ปอนด์4ปอนด์อันนี้ยังไม่ก่อผลเสียแต่สามารถช่วยเราประหยัดน้ำมันได้อย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับน้ำหนักรถอันนี้ก็สำคัญน้ำหนักรถก็หมายถึง load หรือภาระที่เจ้ารถเนี่ยจะต้องลากมันไปลากไปหนักแค่ไหนเวลาเบรกก็เหมือนกันน้ำหนักเยอะๆก็เบรกไม่หยุดมาจากน้ำหนักเลยสำคัญมากเพราะฉะนั้นไปเปิดท้ายรถดูเปิดพรมเปิดอะไรดูว่าเรามีอะไรซุกซ่อนไว้ไหมอย่างเช่นของอะไรที่ไม่จำเป็นควรเอาออกได้ก็เอาออกซะก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้ไปอีกหนึ่งทางการตั้งศูนย์ล้อที่ถูกต้องก็สำคัญไม่ว่าเราจะตั้งศูนย์แบบไหนเป็น toe out camber ลบเยอะพวกนี้ส่งผลในการขับขี่สมรรถนะดีการเข้าโค้งดีแต่มันเป็นภาระของการขับรถในทางตรงเพราะฉะนั้นการตั้งศูนย์ที่อยู่ในสเปคเป็นเรื่องที่ดีกว่าสามารถประหยัดน้ำมันได้การเข้าโค้งก็ดีระดับหนึ่งแต่ก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้การใช้คันเร่งอันนี้สำคัญมากหลายๆคนมีติดนิสัยในการใช้คันเร่งเร่งปล่อยเร่งปล่อยเร่งปล่อยทุกครั้งที่เราใช้คันเร่งน้ำมันมันจะ compensate มันจะมีการชดเชยเข้าไปพอชดเชยเข้าไปเพื่อให้รถตอบสนองได้ดีตรงนี้แหละปัจจัยในการกินน้ำมันได้อย่างชัดเจนทีเดียวแต่ถ้าเราค่อยๆเหยียบขึ้นไปอันนี้ประหยัดน้ำมันได้เยอะเมื่อรถมีความเร็วขึ้นไปแล้วเรารักษาความเร็วนั้นไว้ให้มันอยู่คงที่เหตุผลเป็นเพราะว่ารถที่ไต่ระดับขึ้นจาก0ไปถึง100หรือ120ตามที่กฎหมายกำหนดตรงนี้คือการที่รถกินน้ำมันมากกว่าปกติมากกว่าการที่รถวิ่งอยู่เฉยๆวิ่งอยู่ในแนวราบเฉยๆรถที่ต้านโหลดมาได้จนถึงความเร็ว110หรือ120ไปแล้วคุณเร่งคันเร่งอยู่เฉยๆไปนิ่งๆอันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนแต่การที่คุณเบาคันเร่งมาแล้วเร่งใหม่เบาแล้วเร่งใหม่อันนี้กินน้ำมันแน่นอนแต่มันมีปัจจัยที่ทำให้คนต้องเร่งต้องเบาก็คือการรักษาเลนในการขับขี่ให้ถูกต้องประเทศเราหรือบ้านเมืองเราเนี่ยช่วยกันทุกคนรักษาความเร็วของตัวเองอย่างเช่นรถขับช้าคุณก็ชิดซ้ายซะรถบ้านเราคือรถพวงมาลัยขวารถชิดซ้ายความเร็วมีมากขึ้นมาหน่อยเราจะสังเกตได้ยังไงสังเกตจากรถหลังมีใครพยายามจะแซงเราไหมถ้ามีคนจะพยายามแซงเราเราวิ่งเลนกลางซะก็ได้หรือซ้ายก็ได้ถ้ามี2เลนเลนที่3ก็คือเลนขวาไว้สำหรับแซงแซงเสร็จแล้วเข้าซ้ายทุกคนที่มีความต่างศักย์ในความเร็วไม่เหมือนกันเราไม่สามารถบังคับให้ทุกคนขับรถความเร็วเท่ากันได้เรารู้จักรักษาเลนรักษาหน้าที่ของเราแซงเสร็จเข้าซ้ายไม่จำเป็นต้องไปแช่ขวาไว้การที่แช่ขวามันส่งผลมากมายในการที่รถหลายๆคันก่อให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่ากินน้ำมันมากขึ้นอันนี้สำคัญมากครับฝากสำหรับทุกคนนะครับที่ใช้รถใช้ถนนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์กับผมตุ๋ยกระทิงแดงได้ในช่อง Apollo Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ